ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
วันนี้มันเกิดตุ๊กกี้ อย่างน้อยๆนะต้องได้ของขวัญ ห้าชิ้น
โอ้ย ถูกหวยไม่กล้าไปรับตังค์
จะอัตนันน ให้หนูหมดเลยหรือเปล่าดิ
ให้เรื่องอะไร เออ
อ้าว
บ้าเปล่านี่สองคนกันนง
เอาเอาเหรียญก็ได้ไม่เอาแบงก์ก็ได้ค่ะ
เอาเอาทำไมอ่ะ
วันเกิดหนู
ตุ๊กกี้อย่ากวนใจดิเออเนี่ยลืมเลยนับนับลืมอันนี้
มันจำเป็นด้วยเหรอว่าเกิดต้องให้กันเนี่ย
เออ
ก็ก็วันเกิดน้องไง
วันเกิดก็ไปทำบุญใส่บาตรสิ
อ้าวไปไหนละ
เดี๋ยวได้เอาตังค์ไปฝากดิ
เมื่อเช้าพี่ไปตลาดมาไหม
ไปมาไปร้านทองมา ไปร้านทองแต่เมื่อวานแล้วเตรียมไว้ไง
ดีใจอ่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็นับได้
เออ พอต่อหน้าครู
เดี๋ยว
วัน
อยู่ตรงนี้นะ
อ่า เอ๊ะไปไว้ไหนนะ
เออแต่ว่าเอ๊ะมันไม่น่า
เอ๊ะต้องต้องออกดูข้างนอกออกเลยสามคนสามคนเราเนี่ยออกออกดูเออออกดูสามคนเลย
ไปหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาไป
สามคนเลย
โอ้
เออ ทำเป็นไม่แอ๊กเออรู้หรอกเราจะไม่รู้ นั่นไงนั่นไงสักพักร้องเพลง แน่ๆ
อยู่ไหนเนี่ย
เขาบอกต้องมีต้อง
ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ย
ไปจุดทำไมเนี่ย
เออมันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เจอแล้วนี่ไง
อ้าว
นี่ไง
เปิดไฟเปิดไฟไอ้
แล้วไฟมาดับอะไรตอนนี้เลยเนี่ย
ไอ้หยูเปิดไฟ เจอยังเนี่ย
เจอแล้วนี่ไง
เจอแล้ว
นี่นี่
นี่
ขอบคุณค่ะ
อะไรตุ๊กกี้นะ
โอ้โอ้โอ้
อ้าว
อะไรของมัน
โอ้ย
อุ้ยเหรอ
โอ้ย
แหวนเพชรดูสิเนี่ย
โอ้ย
นี่เกือบสองกะรัตตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้เดี๋ยวที่พอดีไหมพอดีไหม
พอดีนะ
นิ้วนาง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 พอดีไหม
พอดีเลย
พอดีเลยเออเอาถอมก่อนเนี่ยนิ้วน้องสาวก็เท่านิ้วตุ๊กกี้นี่แหละ
ตัวเล็กเหมือนกันน่ะ
ได้เหมือนกัน
ใกล้เคียงกันเลยสิ
ไม่ได้นึกว่าหาย
หาอะไร
ให้มันเกิดเนี่ยพรุ่งนี้มันเกิดน้องสาวไง
รองเท้าหายไปข้างเนี่ย
ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดหนูเหรอ
อ้าว
ผมขวัญวันเกิดใคร
วันเกิดหนูวันเนี้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอ
เอ้าไม่บอกกันนะ
สิบห้ามีนาวันเกิดหนู
อ้าวแจมเลยอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ตุ๊กกี้พาเราไปเลี้ยง ไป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 
ไม่ไม่ร้องเพลงไม่เป่าเค้กเลยเหรอพี่
เราจะไปเป่าที่ร้าน
เป่าวันอื่นวันนี้ลมหมด
เออ
แต่ว่าถ้าร้องเพลงวันเกิดวันนี้มันมีความหมายสำหรับหนูนะพี่นะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ตาย
ไปไปไปกินไปกิน
เหมือนเรามีงานต่อ
ตุ๊กกี้เลี้ยง
ไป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 
แต่ว่าร้องเพลงไม่
ไปเราเหลาเราเหลา
โอ้เยี่ยมเลย
เราเหลาเราเหลาเราเหลา
ไปไปไป
ไปไปไป
แต่ว่าร้องเพลงไม่เต็มที่เลยนะเมื่อกี้
เฮ้ยไปลงลาบยโสดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวผีหลอก